นี่คือคิวบลิก อย่าไปโดนมันนะ ได้เลย สีเขียวๆอย่างนี้ใช่ไหม วันนี้นะครับ อากาศดีๆอย่างนี้ เราไม่พลาดที่จะมากระโดด obby กัน แต่ obby วันนี้เป็น obby ที่ต้องว่ายน้ำไปด้วยนะฮะ Swimming Obby กระโดดไปด้วยว่ายน้ำไปด้วยแบบเพื่อนคนนี้ <laughs> มันน่าจะลำบากน่าดู ด่านแรกตรงนี้ ไม่น่าเชื่อน้ำมันลอยอยู่กลางอากาศได้ อ่ะ โอ้ว่ายได้ด้วย อ่ะฮะ เออจะว่าไปกระโดดในน้ำมันก็กระโดดได้นะ แต่ขามันต้องถึงพื้น แล้วแรงดีดตัวมันต้องเยอะมาก อันนี้ลอยอยู่นะฮะขา แต่เราก็กระโดดได้ เพราะเราคือ Roblox ด่านที่สามพื้นเอียง ว่ายน้ำบนพื้นเอียง ระวังด้วยล่ะ ข้างล่างน้ำเนี่ยมันไม่มีพื้น แล้วเราร่วงไหม ก็ไม่ร่วงดิ พร้อมที่จะว่ายน้ำไปไกลขึ้นหรือยัง ว่ายน้ำไปไกลขึ้น เฮ้ย เพื่อนกระโดดบนน้ำได้เมื่อกี้ ลองดูหน่อย เฮ้ย ได้อยู่ ไม่เห็นต้องว่ายเลย มาด่านที่เก้าแล้วนะฮะ ด่านนี้ก็ว่ายซิกแซกไป กระโดดข้างบนก็ได้ อืม อืม กระโดดง่ายกว่า ด่านที่สิบ มีกี่ด่านเนี่ย ยังชิวๆอยู่ โอ้โห <laughs> ทำได้ยังไงเนี่ย น้ำเป็นขั้นบันได พร้อมหรือยังที่จะกระโดด แล้วก็กระโดดไปอีกอันหนึ่ง ต้องกระโดดข้ามน้ำไปแต่ละอัน อ๋อ ไม่มีพื้น ยืนไม่ได้ กระโดดอย่างนี้ได้ไหม <laughs> จริงๆเขาให้ว่ายแล้วก็กระโดด ด่านที่สิบสาม โอ้ มีอุปสรรคอยู่ในน้ำ เป็นลูกบอล ด่านที่สิบห้า อ่า กระโดดข้ามก้อนน้ำอีกแล้ว แต่มันไกล เฮ้ย ข้างบนดีกว่า ถึง ถึง อ่า อ่า ต้องว่ายลงมาข้างล่างแล้วขึ้นไปข้างบน อือฮึ อือฮึ ว่ายน้ำเร็วมาก ด่านที่ยี่สิบ ไม่ได้อยู่ในน้ำก็ว่ายได้ด้วย <laughs> ไม่ได้อยู่ในน้ำก็ว่ายได้ Amazing กว่า ด่านที่ยี่สิบสอง มีช่องให้ว่ายอยู่ตรงกลาง มันง่ายมากเลยนะ นึกว่าจะยากกว่านี้ easy มาก แต่ได้ความแปลกใหม่ น้ำลอยอยู่กลางอากาศ อ่า อันนี้ว่ายขึ้นไป มาด้านนี้ นี่ ขึ้นมาตรงนี้ ด่านที่ยี่สิบห้าแล้ว advance แล้วเหรอ นี่คือ advance ต่อไปคือมันมีไม้หมุนอยู่นะฮะ ระวังด้วยละกัน อย่าให้โดน เฮ้ย ไม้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  เดี๋ยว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 โอ้โอ้ เกือบเกือบ อืม อืม เดินดีกว่า เดินบนน้ำดีกว่า เราเรียนวิชามา กระโดดข้ามน้ำสามก้อน อือ กระโดด กระโดด อื้อ กระโดด อ้า เออ ยังอยู่ ก็มีทางให้กระโดดนิดหน่อย นิดหน่อย สามสิบสี่ มาตรงนี้เลยได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ด้านนี้ก่อน แล้วก็ว่ายไป ขึ้นไม่ได้เหรอข้างบนอ๋อมีที่กั้นอยู่ อ่าต้องมุดแล้วก็มาทางนี้ ไปทางนี้ มุดลงไป ขึ้นมา เฮ้ สามสิบเจ็ด อ่ากระโดดข้ามไม่ได้มุดตรงนี้ แล้วก็กระโดดเกาะน้ำก้อนต่อไป เออขึ้นไปข้างบนโอ้ว่ายเร็วมาก สี่สิบสอง เออมันแปลกดีฮะดูฮะตอนว่ายขึ้น ไปอย่างเร็ว <laughs> กระโดดเกาะน้ำก้อนต่อไป ก้อนนี้ อืมเอาแล้วคิวบลิกมาแล้วนี่ไงความยากของจริงเริ่มมาแล้วฮะ ห้ามโดนสีเขียวๆตรงนี้ คิวบลิกใช้ shift lock เพื่อกระโดดไปข้างๆนะฮะกระโดดไปข้างๆตอนอยู่ในน้ำ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเออเออเริ่มเพิ่มความยาก แรกๆทำไมมันง่ายหลังๆเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว โอเค shift lock กระโดดไปข้างบน อันนี้ ต้องอ้อมไหมต้องอ้อมเหมือนกันฮะ อ้อมไงเนี่ย อ้อมตรงนี้แล้วกัน เออ อ่าฮะอันนี้หมุนอันนี้หมุนอันนี้หมุนโอ้เฮ้ยเดี๋ยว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 มันอยู่ตรงไหนเนี่ย อ่ะมาตรงนี้ รอดไม่ได้ยังไงไม่รู้ โอเค แล้วก็ว่ายไปข้างล่าง โอเค โอ้ ห้าสิบเก้าแล้วครับ ยังอีกไกลเลยฮะ มันดูทางยากโอ๊ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อต้องเข้ามาในน้ำถึงจะมองเห็นโอ้โห ก็ว่ามาจากไหน เฮ้ยรีบไปรีบไป นะ มอง first person มันมองไม่เห็นครับ ปัญหาหลักๆคือมุมกล้องนี่แหละเวลาอยู่ในน้ำมันจะเป็นอีกแบบนึงไง ถึงไหมเนี่ย อืมถึงแล้ว อ่ะแล้วก็ลงมา ลงไป ลงไปด้านนี้ มาตรงนี้ อืมเฮ้ยเอา ก็ยังพอไปได้อยู่นะฮะอันนี้คือยังไงอ้อมมาข้างๆขึ้น ขึ้นไปข้างๆอย่างนี้ เบี่ยงตัว <laughs> เบี่ยงตัวยังไงเนี่ยเอ้ย มันต้องเบี่ยงตัวยังไงถึงจะไปได้อ๋อนี่นี่นี่โอ้แทรกตัว อืม โอเคหกสิบเจ็ด พื้นหมุนพื้นหมุนพื้นหมุนแล้วก็ไปทางไหนอะ ไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ มันหมุนโอ้โห ไปข้างบนไปข้างบน ไปข้างบนครับขึ้นมา มันหมุนตลอด เย้ โอเค กระโดดจากน้ำไปเกาะบันไดได้เลย อืม แล้วก็ลงมาข้างล่าง เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ กระโดดอ้อม เราต้องกระโดดจากตรงนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ถึง กระโดด กระโดด อืม วู้ต่อไป hard <laughs> เมื่อกี้ยังไม่ hard อย่าบอกนะว่าต้องอ้อม อ้อมอ้อมอ้อม มันต้องอ้อม โอ้โห อืม โอเค เจ็ดสิบสอง อือฮึมาข้างบน ลงไปข้างล่าง ทางไหนทางนี้ ขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ ขึ้นมาข้างบน ใช้น้ำเป็นทางเดินอะ วนอันนี้ไป ไม่มี cubic แล้วเหรอ เออเอออันนี้ อันนี้หมุน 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 ดันขึ้นมา นี่ไง cubic ถามปุ๊บมาปั๊บ กระโดดข้างบน กระโดดข้างบน <laughs> อันนี้กระโดดอ้อมเหมือนเดิม อืม ไม่ถึง เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง กระโดดอ้อมแล้ว กระโดดมาตรงนี้ อ่ะฮะ แล้วก็โอ้จะถึงไหมเนี่ย ก <laughs> ระโดด กระโดดขึ้นน้ำ แล้วก็มาข้างหน้า เหมือนกันอีกอันหนึ่ง เออ แล้วก็มาอันนี้ โอ้โห ให้กระโดดจากน้ำด้วยการกดจ้ำค้างไว้ เพื่อเป็นการกระโดดข้ามกำแพงไปอ่ะฮะ มันก็ไม่ได้ยากเนี่ยอันนี้ อ๋อ แต่ว่ามันต้องใช้แรงดีดตัว อ๋อ มันมีที่กั้นอยู่ อย่างนี้ กระโดดอ้อม กระโดดอ้อมไป อ่ะฮะ โอ้โห เดี๋ยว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  โอ้โห เออเออฮะเออฮะ แล้วก็ตรงนี้ โอ้ อืม อ่ะฮะ แล้วก็มาอันนี้ ขึ้นไป โอ้โห เดี๋ยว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  อะไรเนี่ย ยังไม่ได้กระโดดเลย เออ ได้อันเดียวอ่ะ อีกอันนึงไม่ถึง อืม โอ้โห <laughs> คือเทียบอันนี้ดูนะฮะ อันนี้คือมันยังอยู่ในน้ำ แต่อันนี้เนี่ยคือมันกั้นออกมานอกน้ำหมดเลย มันไม่มีทางไปแบบด้านอื่นได้เลยนอกจากด้านข้างอย่างเดียว มันยากกว่ากระโดดอ้อมบนบกปกติอีกนะ มันยากกว่า โอ้โห ร่วงมาทำไมเนี่ย เอ้ย กว่าจะขึ้นไปได้ คือมันเหมือนแบบเอาละนะ ข้างหน้าเนี่ยง่ายๆเลยนะ ค่อยๆว่ายมาเรื่อยๆ แล้วอยู่ๆมาด่านนี้
<laughs> แกคิดผิดแล้ว แบบนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่แกคิดหรอก
โอ้โห เอาละ <laughs> ผม ผมยอมแพ้ ผมยอมแพ้ ไปไม่ได้จริงๆตรงนี้